สบายเงื้อสบายเงิน หิวหญ้าแห้ง บูคอกเลยพี่น้องเอ้ย บูคอกออกมาเลยพุ่น สิเข้าป้องได้ละบาดนี่ บูออกมาแล้วสิเข้าป้องได้เหรอ สาวจีจี้ เป็นนั่น อาหารเป็นพิษพี่น้อง ไข้อยู่สองมือสามมือละท้องเสีย อาหารเป็นพิษได้ยาคุณยายนั่นล่ะได้สมุนไพรคุณยาย ก็ไข้แน่จ้ะ รากพริกป่าจ้ะทั้งต้มกินทั้งฝนกิน ก็ไข้แน่มาจ้ะข้าสั่นละแม่นได้ไปโรงพยาบาล ในโควิดเนาะจ้ะบ่อยากไปโรงพยาบาลปานใดแล้ว เพิ่นหิวหญ้าแห้งบูคอกออกมาเลย เบิ่งเอื้อยเพิ่นกินบัด กินแบบสบายใจเลย กินไปพิงพิงไป โอ้ยจะแม่นกินสำบายเนาะเจ้าเนาะ ว่าพิงกกไม้ไป <laughs> เสียสละต้นยางให้สิบสองต้นพุ่นเด้นี่ กินสบายใจแท้น้อ กินไปพิงไปบ่มีไผมาญาติติล่ะ น้องออกคอกละ ไปกินอยู่ทางนอกพูน จะไปที่เพิ่นเด้อ กินแบบสบายใจเลย <laughs> ทั้งกินทั้งพิงโอ้ยจะแม่นเพิ่นคักหลาย ว่าสิถ่ายคลิปอันต่อเนื่องกับที่เพิ่นเฮ็ดอัน ทางดอกไม้เลยบ่ได้เฮ็ด ต่อจ้ะ คลิปมันหลุด สาวจีลืมข้าวลบคลิปอันสองคลิปสุดท้ายออก เลยบ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องซ้ำขอประทานอภัยหลายๆเด้อจ้า ก็ถ่ายลูกสาวแทน กินหญ้าแบบสบายใจเลย พิงกกไม้กินเลย แซ่บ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  ช่วงเช้ากับช่วงแลงจ้า เกี่ยวหญ้าเพิ่นกิน ตอนกลางเว้นก็ให้นอนเว้น ขี้ตมซิ่งแห้งแล้วสาวจีก็สิ กล กลหลุมไว้ ใส่น้ำเอาน้ำใส่ให้เพิ่นนอนอยู่ดอก ไปกลหลุมลงอีกให้มันลึกกว่าเก่า เอารถแมคโครหน่อยเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> บ่มีรถแมคโครคือเพิ่นเนาะมันทีบ่ใหญ่จ้ะ ใส่แรงงานเจ้าของนี่ล่ะ กลจักหน่อยแล้วก็เอาน้ำ เปล่งน้ำมาใส่พอได้นอน กินแบบสบายใจไปเลยนะ